สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรานะคะ ที่เต็นท์ Triple T นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ก็คือเป็นรถซิ่งกับเซลล์สายป่านแล้วก็น้องนัตตี้นะคะ วันนี้รถเข้ามาใหม่จะเป็นรถอีซูซู
All New Blue Power ค่ะ เครื่อง 1.9 ปี 2016 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นัตตี้นะคะ จะพาทุกคนมาชมกันค่ะ เริ่มต้นจากที่ภายนอกเลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นจากหน้ารถเลยนะคะ หน้าของน้องก็จะเป็นหน้า All New Blue Power ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงคาร์บอนค่ะ เสริมแต่งหล่อนะคะ ด้วยล้อแม็ก RPF1 และกระจกมองข้างของเรานะคะ ก็เป็นกระจก Up Square ค่ะ ในส่วนของประตูและแคปนะคะ ก็จะเป็นคาร์บอนค่ะ ในส่วนของแคปก็จะเป็นแคปที่เปิดได้นะคะ ไม่ต้องนั่งด้านหลัง ภายในก็ออกจะกว้างไม่ไหวเลย เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปดูรอบคันกันค่ะ ไปไป ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างเหมาะสำหรับในการบรรทุกของเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นฝาคาร์บอนค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับภายนอกต่อไปนะคะนัตตี้จะพาเซลล์สายป่านนะคะ พาทุกคนไปชมในส่วนของภายในกันค่ะ ไปกันเลย
ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของภายในกันนะคะ มาดูกับเซลล์สายป่านนะ ภายในก็จะเป็นพวงมาลัยของนาดี้แล้วก็เป็นเบาะใบแล้วก็จะมีค้ำหลังให้ลูกค้าไม่ต้องไปใส่ใหม่เลยและใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำก็คือมันดุมากคู่กับรถคือเก๋มาก แล้วก็ที่วัดบูธค่ะเรามีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเติมเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ ได้รถครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียวค่ะ และตรงนี้นะคะมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะคะ ว่าเครื่องเป็นแบบไหนบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูกันเลยคันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power ก็คือภายในอาจจะทำมาบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับเยอะแยะอะไรจนแบบว่าเครื่องช้ำนะคะ เครื่องดีมาก ตรงนี้เรารับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ รับประกันทุกอย่างเลย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่น Isuzu All New Blue Power เครื่อง 1.9 สีแดงเลือดหมูคันนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะทางเต็นท์เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถที่ 1,000 บาทออกได้ทุกคนทุกอาชีพ อายุ 20 ปีก็ออกได้แล้วค่ะ มีเครดิตไม่มีเครดิตสามารถออกได้ทุกคนค่ะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ตอนนี้มีแคมเปญช่วยดันฟรีดาวน์ด้วยนะ
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทักมาได้ที่เซลล์นัตตี้และเซลล์
สายป่านค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระจกมองข้างเป็นกระจก อัพ <laughs> จำไม่ได้ล่ะ